ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
BAN ไม่กี่บาทครับ วันนี้พบกันอีกแล้ว
ค่ะ วันนี้เรามาที่ภาคตะวันออกกันนะคะ จังหวัดชลบุรี
ครับอำเภอสัตหีบครับ
ค่ะ เราก็จะพาเพื่อนๆมาเที่ยวที่สถานที่แห่งหนึ่งที่ว่าถ้าใครไม่มาที่จุดนี้ก็แสดงว่าไม่ถึงเมืองชล
ครับ
นะคะ ก็เป็นสถานที่ที่สำคัญนั่นก็คือ
ครับ
เขาชีจันทร์นะคะ
ครับ เป็นภาพพระพุทธรูปแกะสลักนะครับ
ที่บน
บน
หน้าผา
หน้าผาสวยงามมากๆ
ค่ะ
พวกเราจะพาเพื่อนๆเข้าไปชมกันครับ
ไปชมพร้อมกันเลยค่ะ
ไปกันเลยครับ
อันนี้ก็จะเป็นตู้บริจาคนะคะ
ตรงถ่ายรูประลึกเขาไปย้ายมาอยู่ตรงนู้น
อ๋อ ตรง ถ่ายรูปเหมือนเราที่ไปเที่ยวที่อื่นใช่ปะ
ก็คือให้เดินจากตรงมุมนี้ไปก่อนเพราะเดี๋ยวมันก็ต้องเข้าตรงนี้
ค่ะ ตรงจุดนี้ก็จะเป็น ประวัติหรือปะเป็นข้อมูล พระพุทธรูปแกะสลักหน้าผาเขาชีจันทร์ เป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัยนะคะขนาดใหญ่ เราสามารถมองเห็นได้แต่ไกลถ้ามาแถวเมืองชลนะคะ เป็นจุดที่เรามองเห็นองค์พระได้สวยงามเขาบอกให้ไปทางตรงไปนะคะ ทางตรงไปทางนี้ ก็ บริเวณแถวนี้ก็จะมีต้นไม้ร่มรื่นนะคะเป็นสวนมีทางเดินและสามารถวิ่งออกกำลังกายได้ด้วย
ก็คล้ายๆสวนสาธารณะ
ใช่ใช่ขายเป็นสวนสาธารณะ เขาไม่ให้เดินลัดสนาม <laughs> เพราะว่าปลูกหญ้าอยู่ใช่ไหม
เดินไหน
อันนี้เราเดินทางไหนทางนี้ก่อน
เดินทางนี้ก็ได้แต่ตรงนี้จะเป็นจุดชมวิว
จุดชมวิวก่อนใช่ไหมจุดที่มองเห็นหน้าผาที่ว่าสลักพระพุทธรูปอย่างเห็นได้ชัดนะคะ จุดชมวิวที่สวยงามนะคะ น่าจะสร้างเมื่อปี 2539 นะคะพระพุทธ แกะสลัก จุดที่มองเห็นองค์พระได้สวยงามที่สุด สวยงามมากๆ สาธุค่ะสาธุสาธุค่ะสาธุ เขาใช้แสงเลเซอร์ใช่ไหม เขาใช้แสงเลเซอร์ยิงเป็นรูปของพระพุทธเจ้านะคะ ปางมารวิชัย ตามสบายค่ะ ไปได้ค่ะเชิญค่ะไม่เป็นไรไปได้ ตรงจุดนี้จะเห็น น่าจะตรงกลางหรือเปล่าตรงกลาง
ครับเป็นจุดชมวิวที่สวยงามมากๆนะครับตรงนี้จะเป็น นักท่องเที่ยวมาก็ จะมาเก็บภาพงดงามตรงนี้นะครับ
ใช่ค่ะ
ทุกลายเลย
ใช่ค่ะ
เราเห็นนะฮะบริเวณ
อันนี้ก็จะเป็นต้นไม้ต้นรวงผึ้งนะคะ
เคยเห็นไหมครับต้นไม้
ต้นรวงผึ้งเป็นต้นไม้ประจำ
ยามที่เขาออกดอกฮะต้นรวงผึ้ง
เป็นต้นไม้ประจำพระองค์
นี่ครับ ดอกเขาจะสวยมากนะครับ
รัชกาลที่10 นะคะ
เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับอาจารย์
ถ้าเป็นดอกจะเป็นดอกสีเหลืองนะ สวยงาม
ต้นนี้ที่กำลังเติบโตเนาะ
ใช่ค่ะเพิ่งปลูก
ครับ
แต่จะให้เราดูว่าต้นไม้มีลักษณะอย่างไร
ต่อไปก็ร่มรื่นนะครับตรงนี้นะฮะเป็นสวน
ค่ะ
ธรรมชาติเลย
หลังจากที่เราขึ้นมาดูจุดชมวิวแล้วนะคะ เราก็จะ ฝั่ง ขวามือเราก็จะเป็นองค์พระนะคะ เราก็จะขึ้นไปกับพระกันก่อนนะคะ ก็ให้ถอดรองเท้าก่อนนะคะก่อนขึ้นไป แต่งกายให้สุภาพเรียบร้อย
กับเพื่อ เป็นการเคารพสถานที่นะครับก็ให้แต่งกายให้สุภาพเรียบร้อยนะครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เพราะสถานที่แห่งนี้เป็น สถานที่สิริมงคลเนาะ
ใช่ค่ะ
ครับเป็นที่เคารพกราบไหว้ของพวกเราครับเราจะเข้าไปกราบ ก่อนนะครับ นี่น่าจะเป็นร่มไทรนะครับ
ต้นไทรใช่ค่ะหลังจากที่เราไหว้พระมาแล้วนะคะ
ครับออก ครับ เรา
เราก็จะออกมาชมความงามของต้นไทรกันนะคะ
ครับร่มรื่นเนาะภายในบริเวณสถานที่ชีจันทร์แห่งนี้นะครับ
ร่มรื่นต้นใหญ่ สุดทางเดินว่ะ
ครับเขา
เพิ่งเห็นเนาะรากไทรใช่ไหม
นี่ครับ
รากไทรห้อยลงมาย้อยลงมา
ที่เขามีอายุนี่นะแล้วก็ครับ
นะคะ สวยงามมาก รากย้อยลงมาเลยนะ สวยสดงดงาม คนไทยโบราณเชื่อว่าบ้านใดปลูกต้นไทรไว้จะทำให้เกิดความร่มเย็น ร่มโพร่มไทรนั่นเอง ให้อยู่เย็นเป็นสุข คุ้มครองป้องกัน อันตรายใดๆทั้งปวง เพราะว่าในต้นไทรนี้จะมีเทพที่คอยอารักขาให้เรานะคะ มาฝั่งก็นี้ อันนี้ก็จะเป็นสวนเขาจัดได้สวยนะมีต้นไม้ ดอกไม้ไม้ประดับนะคะสวยงาม อันนี้ก็จะเป็นต้นศรีมหาโพธิ์นะคะ ต้นศรีมหาโพธิ์ เนี่ยลมกำลังเย็นพัด ใบโพธิ์ปลิวสวัยเลยสวยงามนะคะ ลมเย็นอากาศที่นี่ดีนะคะ
ต้นนี้จะเป็นต้นศรีมหาโพธิ์นะครับ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงปลูก เมื่อวันที่ 16 ธันวาคมปี 2544 ครับ ถึงวันนี้นะครับ ต้นได้เจริญเติบโตงดงามสวยงามนะครับ ออกกิ่งก้านแผ่ใบสาขาเป็นร่มโพ ตลอดไปครับ สวยงามมากๆเพื่อนๆครับ ร่มโพครับ ที่บริเวณหน้าลาน เขาชีจันทร์แห่งนี้นะครับ ส่วนทางนี้ก็ ร่มรื่นนะฮะ สดชื่นครับมาสถานที่แห่งนี้นะครับมาทำบุญมากราบไหว้ พระนะครับ เนี่ยยังเห็นรังนกอยู่นะ <laughs> นี่แหละครับก็เรียกว่าร่มโพร่มไทร ตอนนี้เราก็ต้องเวลาเดินเราก็ต้องเดินตามทางเนาะที่ทางสถานที่เขาจัดไว้ให้นะครับอย่าไปฝืนนะครับอาจจะเกิดได้รับอันตรายอย่างที่ป้ายเตือนไว้นะครับ
ใช่ใช่ อันไหนที่เราเขาห้ามเราก็ไม่ควรจะเข้าไปนะคะมันอันตรายเขาก็บอกว่าอันตรายห้ามเข้า
ครับมาชื่นชมสถานที่มาชมความงดงาม ของศิลปะ
ตรงนี้ก็จะเป็น อีกจุดหนึ่งที่เรา โทษนะคะอีกจุดหนึ่งที่เรามาทำบุญไหว้พระนะคะมันก็จะมีสองฝั่งฝั่งขวาแล้วก็ฝั่งซ้ายมือนะคะ ตรงจุดนี้ก็น่าจะเป็น เป็นหินสลัก เป็นหินสลักที่ว่าเขาย่อส่วนลงมาจากอันใหญ่นะคะ ก็จะมีก้อนหินที่ว่าเรียงรายที่ว่าทางสถานที่เขาจัดไว้นะคะ แล้วมีต้นไม้ไม้ประดับตกแต่งได้อย่างสวยงามนะคะ ข้างล่างนี้ก็จะเป็นน้ำคล้ายๆเป็นแอ่งน้ำนะคะแอ่งน้ำแล้วก็จะมีปลาด้วยนะคะปลาน่าจะเลี้ยงไว้นะคะ เขาใส่โซ่ไว้ห้ามเข้าบริเวณข้างในนะคะ เพื่อป้องกันแบบว่า ไม่ให้แบบลุกล้ำไปถ้าคนเข้าไปเยอะๆก็จะทำให้พื้นที่เขาไม่สวยงามเหมือนเดิม เขาก็เลยกั้นบริเวณแค่นี้ไว้ให้เราชมแต่ภายนอกนะคะ ก็มองเห็นตัวปลาอยู่ค่ะน้ำใสมาก น้ำใส น้ำใสสวยงามนะคะก็ <coughs> เขาก็เพิ่งจะเอาบัวลงนะคะบัวก็เห็นจะมีบัวมีกอน้ำที่อยู่ในพืชน้ำอยู่นะคะเพิ่งเริ่มออก นะคะ มองโดยรวมแล้วก็สวยงามมากๆเลย เป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัยนะคะ แกะสลัก อยู่บนหน้าผาสูงเขาสูงเลยนะคะสวยงามและโดยรอบก็ต้นไม้เขียวชอุ่มช่วงนี้หน้าฝนนะคะหน้าฝนปลายฝนต้นหนาวนะคะ ก็ยัง คงความงดงามอยู่นะคะ เพื่อนๆถ้าใครมาแถวชลก็มากราบมาทำบุญ มาไหว้ มาชมความงามได้นะคะที่วัดเขาชีจันทร์แห่งนี้นะคะ เขา หมายถึงว่าบอก ประวัติหรือเปล่าคะก็ไปดูด้วยกัน นะคะเขาไม่ให้ปีนเข้าไปเขาเอาหินมากอ เป็นก้อนๆแล้ว เนินกันไว้แล้วก็ห้อมล้อมด้วยรูปก็จะน่าจะเป็นประวัตินะคะ พระพุทธมหาวชิราอุตตโม ภาส ศาสดานะคะ หมายถึงพระพุทธเจ้าทรงเป็น ศาสดาที่รุ่งเรืองสว่างประเสริฐดุจดังมหาวชิระมีพระพุทธลักษณะเช่นเดียวกับพระพุทธนวราชบรพิตร มีความสูง109เมตรหน้าตัก20เมตรฐานพุทธบัลลังก์สูง21เมตรรวมได้130เมตรจุดนี้ก็เป็นจุดอีกจุดหนึ่งก็มองดู
สวยสดงดงามครับ
สวยงามค่ะ
งดงามด้นไปด้วยพุทธศิลป์นะครับที่
หน้าผานี้เขาจะใช้อะไรนะเขา
เลเซอร์ยิง
เลเซอร์ยิงเป็นรูปของพระพุทธองค์ใช่ไหมคะ
ครับ ครับเป็นรูปของพระพุทธองค์
ของพระองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านะคะ
ก็น่าจะย้อน รูปทรงเหมือน สมัย
พาง
ร่วมผสมของสมัยล้านนา
ใช่ค่ะปางมารวิชัย
ครับสวยงามมากๆเลยครับ
นะคะ ใช่ค่ะ
งดงาม
งดงามมากค่ะ
โอ้เห็นแล้วรู้สึก อิ่มนะ
ใช่ค่ะ
อิ่มบุญ
ก็ ฐานท่านจะเป็นดอกบัวนะคะท่านนั่ง
ครับ สวยสวยครับ
องค์สมเด็จสมมา
พ.ศ. 2539 ก็
2539
ครับก็มีโอกาส เชิญเพื่อนๆนะที่มาเที่ยวจังหวัดชลบุรีต้องมาชมมา
ใช่ค่ะ มาทำบุญไหว้พระกันนะคะเก็บภาพเก็บวิวค่ะ
ครับมาเก็บภาพเก็บวิวสวยๆนะครับ เปิดทุกวันนะถึง 6 โมงเย็นนะ
ใช่ค่ะไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ
ครับสวยงามมากๆครับรับรองไม่ผิดหวังครับ
มาเที่ยวชม
กับความงดงามของรูปแกะสลัก
ค่ะ ค่ะที่เขาชีจันทร์นะคะ
ครับ ครับ
ค่ะ
ก็สำหรับวันนี้
หลังจากที่เราพาเพื่อนๆชมความงามบริเวณรอบเขาชีจันทร์แห่งนี้นะคะ
ครับ
ทำบุญด้วยแล้วก็ดูบรรยากาศ
งดงามมากๆนะครับรูปแกะสลักของ
งดงามนะคะ
พระสัมมาสัมพุทธเจ้านะ
ใช่ค่ะ
บนหน้าผาแห่งนี้
ค่ะ
โอ้โหมีความงดงามอยากให้เพื่อนๆมีโอกาสมาชลบุรี
ก็มาเที่ยวชมนะคะแวะมาทำบุญกันใช่ค่ะไม่ไกลนะคะ
อยากให้แวะ ครับอำเภอสัตหีบนะ จังหวัดชลบุรีครับ ครับมีโอกาสก็แวะเข้ามานะครับ
ก็สำหรับวันนี้
ก็
BAN ไม่กี่บาท
เก็บเรื่องราวดีๆมาแบ่งปันครับ
ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามพวกเรานะคะเพื่อจะได้ไม่พลาดชมคลิปต่อๆไปของพวกเรานะคะ
ครับ ครับ
ค่ะวันนี้ก็สวัสดีค่ะ